สวัสดีครับพี่ๆวันนี้นะครับน้องมีโอกาสที่จะมา ถอนนะครับก็คือเป็นกิ่งชำนะครับเป็นกิ่งชำที่ผมชำทรายไว้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันว่าระบบรากเขาเป็นอย่างไรนะครับชุดนี้ผมชำประมาณสักสามเดือนนะครับพี่ดูเนี่ยครับ อันนี้คือผมทำก่อนหน้านี้นะครับถอนหมายถึงว่าถอนออกจากกระถางเนี่ยครับเพิ่งถอนเหมือนกันนะครับก็ ระบบรากดูครับโอ้โหสวยๆเลยนะครับแต่ละต้นนะครับรากออกเยอะมากนะครับนี่ครับเป็นกิ่งชำนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลอง ถอนให้พี่ๆดูนะครับชุดนี้ชำ ผมจะใช้อ่าทรายล้วนนะครับประมาณสัก น่าจะสาม สามเดือนนะครับสามเดือนนะครับชุดนี้ประมาณประมาณนะครับประมาณดูครับ อุ้ย มาดูกันว่าระบบรากจะ สวยงามไหมนะครับ ต้องระวังหน่อยนึงครับนี่ออกมาแล้วครับ นี่ครับต้นที่หนึ่งนะครับ ต้องค่อยๆอันนี้ออกมานะครับเพราะว่ารากเขาอ่าก็ยังถือว่าอ่อนนะครับดูครับโอ้โหดู รากเป็นตุ้มเลยครับ ดูครับ เป็นพวงเป็นพวงเลยครับ ครับ นี่ นี่นะครับเห็นไหมฮะ นี่ บางต้นก็รากเยอะบางต้นก็รากน้อยก็เป็นเรื่องปกติของธรรมชาตินะครับแต่ว่า กิ่งเนี่ยก็อย่างเงี้ยครับถ้าเราเสียบยอดเนี่ยครับอย่างผมเสียบยอดแบบนี้ใช่ไหมครับกิ่งที่เราตัดออกอะครับผมก็เอามาปักปักไว้นะครับเอามาปักปักไว้เห็นไหมฮะ ก็ดีกว่าทิ้งใช่ไหมครับเราก็ได้เพิ่มมาตั้งหลายต้นนะครับ ดูเดี๋ยวผมจะพาถอนอีกชุดหนึ่งนะครับ นี่ครับ เนี่ยเห็นไหมฮะถ้าเราเอากิ่งเล็กๆเนี่ยครับมันไม่ค่อยจะติดนะครับถ้ากิ่งมันเล็กเกินมันไม่ค่อยจะติด ดูครับโอ้โหพี่ดู ดูครับ ว้าว นะ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ดูครับ สวยงามนะครับก็ใครอยากรู้วิธีทำนะครับเดี๋ยวผมจะพาทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับใครอยากทราบคอมเมนต์ไว้นะครับแล้วคราวนี้ไอ้พวกอย่างเงี้ยนะครับเราเอาไปทำยังไงต่อเนี่ยครับ เราก็เอาไปปลูกปกติเห็นไหมฮะ แล้วก็ไปปลูกใส่ดินปกติเดี๋ยวเขาก็จะโตขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับอันนี้เป็นชุดก่อนหน้าที่ ที่ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่ผมเอาลงดินก่อนนะครับดูครับ นี่ครับก็ถือมาให้ดูเป็นตัวอย่างพี่ๆนะครับนะ เนี่ยครับอย่างเงี้ย รากเขายังเส้นเล็กอยู่ใช่ไหมครับเขาก็ยังถือว่าเส้นเล็กอยู่ใช่ไหมครับพอเราเอาไปปลูกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับลำกิ่งเขาก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับก็ใครอยากรู้วิธีการว่าทำอย่างไรคอมเมนต์ไว้นะครับถ้ามีโอกาส อาจจะวันนี้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้น้องน้องน้องว่างนะครับนะ ก็ถ้ามีโอกาสถ้าพี่ๆอยากทราบนะครับวันนี้น้องก็จะพาพี่ๆทำเลยนะครับนะแต่มันคงใช้เวลา หน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ